สวัสดีครับพี่น้องอาเอาหยังมากิ๋นแลง วันนี้ผมจะรังสรรค์เมนู เป็นเมนูที่พี่น้องอาต่างภาคหูจักดีแล้วก็นิยมรับประทานแหมหนึ่งเมนูเนาะแกงฮังเลครับผม วัตถุดิบหลักของเฮาผมเลือกใจเป็นหมูสามจั้นนะครับ ส่วนใหญ่แกงฮังเลตามภาคเหนือนะครับก็จะนิยมใจหมูเป็นวัตถุดิบหลักนะครับแต่ถ้าเกิดไผบ่กินหมู ใจวัวใจควายเนื้อแปะเนื้อแกะเนื้อไก่แล้วแต่ชอบได้ครับผมเลือกใจเป็นสามจั้นครับมีตึงจิ้นตึงมันลำดีครับเครื่องแกงก็จะมีพริกแห้งครับเอาไปแจ่น้ำให้มันนุ่มมันเปื่อยจีเนาะ จะไข่ซอยกะปิแกงข่าหอมแดงหอมเตียมผงปรุงรสชูรสซีอิ๊วดำอันนี้ก็เป็นผงฮังเลนะครับขาดไม่ได้เนาะวันนี้ใจหนึ่งสองครับส่วนเครื่องที่เขาจะเอาไปลวยนาแล้วก็แต่งรสหลังจากที่เขาแกงฮังเลใกล้จะสุกนะครับก็จะมีน้ำมะขามเปียกครับน้ำอ้อยหรือว่าน้ำตาลอ้อยเนาะหอมดองครับกระเทียมดองเนาะขิงซอยครับถั่วลิสงหรือว่าบ้านผมฮ้องว่าถั่วดินหอมเตียมแกะเปลือกครับแล้วก็หอมแดงเนาะมา รับชมวิธีทำกันเลย เครื่องที่ผมแนะนำไว้เอาใส่ลงไปในครก ตำให้แล้วก่อนครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องแกงฮังเลของเราเนาะ จากนั้นก็เอาสามจันมาซอยครับ ซอยประมาณสัก หนึ่งนิ้วนะครับเนาะซอยใหญ่ๆสักหน่อยครับ หมูก็หั่นซอยไว้เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ทำกันมักเลยครับ หมูที่เราหั่นไว้เนาะ เครื่องแกงที่ตำไว้ครับ ซีอิ๊วดำนะฮะ แล้วก็ของดีครับล้ำกว่าผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่ละครับแต้วไปสักหน่อย ผงฮังเลเนาะใส่ไปสักเกิงหนึ่งก่อนนะครับแหมเกิงเดี๋ยวใส่ตอนที่เขาปรุงรสเนาะ ตอนที่เขาแกงใกล้จะแล้วครับอันนี้ใส่ไปสักเกิงก่อนครับอ่ะประมาณนี้ เรียบร้อยครับมักไว้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงครับ หมูผมก็มักครบเวลาแล้วนะครับหนึ่งชั่วโมง เอาหมูตีเขามักไว้ใส่ลงไปคั่วให้หอมเลยครับ ผมก็คั่วมาเกือบสิบนาทีนะครับ จากนั้นเติมน้ำเลยครับ เคี่ยวไปจนกว่าหมูสามชั้นมันจะเปื่อยเนาะเคี่ยวไปเรื่อยๆครับน้ำแห้งเติมน้ำน้ำแห้งเติมน้ำเนอะ จนเปื่อยเลยครับไป หมูใกล้จะได้ตีแล้วเนาะ เดี๋ยวเราปรุงรสกันเลยครับ หอมดอง หอมแดง หอมเตรียมที่เราเตรียมไว้นะครับ ขิงซอยครับผม ถั่วลิสงหรือว่าถั่วดินคั่วเนาะ น้ำตาลอ้อยหรือว่าน้ำอ้อยเนาะ ผมจิ้มพอแล้วนะครับ เมื่อกี้เขาเคี่ยวมาเมินเนาะ มันหวานแล้วครับ ผมใส่แค่ก้อนเดียวพอ น้ำมะขามเปียกครับ แล้วแต่คนมักนะครับเนาะ ว่าจะให้รสชาติประมาณไหนนะครับ บางคนมักส้ม บางคนมักหวานนะครับเนาะ สำหรับผมเอาหวานนำครับ เดี๋ยวก็ส้มตามนะครับเนาะ ใส่ประมาณนี้พอ ผงฮังเลกึ่งที่เหลือของเขานะครับ นี่แหละครับทีเด็ด มันจะเหี้ยให้หอมขึ้นเนาะ ใส่ลงไปให้หมดเลยครับ คนให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันครับกับนี่ หอมเครื่องแกงฮังเล หอมแกงฮังเลเมืองเหนือขึ้นมาเลยครับพี่น้องนะ ขอให้เกินชั่วโมงครับ มาปิดฝาละไว้เกินชั่วโมง เดี๋ยวมาพอกันตอนที่สุกเลยครับ นี่ครับ หมูเปื่อยแบบดึงดึงดึงนะครับนี่ โอ้ยสุดยอดแล้วครับนี่ มาเดี๋ยวเราตักไปจิ้มกันเลย แกงฮังเลสูตรอย่างมากินแรงนะครับเนาะ คนๆเหมาะๆเลยครับ น้ำสมุนไพร มา อ่า มาครับ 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 พี่น้องมาจิ้ม แกงฮังเลสูตรอย่างมากินแรงครับผมครับ จำไปเลย เหมาะ พี่น้องครับ สุดยอด เข้มข้นจัดจานสะใจขนาดครับ หอมขิงหอมเครื่องทุกอย่างครับผม โอ้โห สูตรผมนี่สุดยอดได้ครับ เหมาะ สุดยอด อืม เหนียว ว้าว เหมาะ แกงฮังเลจะล้ำต้องหวานหวานมันมันสามจันนิ่มๆนะครับเนาะ นี่ นี่แหละครับสูตรผมสุดยอด เหมาะ ครบรส ถ้าคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเนาะ ขอไปกินข้าวต่อนะครับนี่ ใจเวลาเนี่ยมาจัดเหมือนครับ ล้ำสุดยอด เหมาะ สูตรผมสุดยอดครับ ไปก็ก็ เหมาะครับ มันหมูนุ่มๆ